เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ค่ะ ยิ่งฟ้าใกล้รุ่งเลิศทรัพย์สุรีค่ะ
ค่ะรุนฟางรวงทองวริวงศ์ค่ะ วันนี้เราพร้อมทีมงานมาติดตามบรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณที่สวนลุมค่ะ
ค่ะสำหรับการชุมนุมของกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณนะคะ ก็ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ หลังจากที่คณะเสนาธิการร่วมกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณได้แถลงข่าวประกาศจุดยืน ยกระดับการชุมนุมเพื่อที่จะขับเคลื่อนเจตนารมณ์ของการชุมนุมต่อไปค่ะ หลังรัฐบาลยังคงเดินหน้าที่จะนำพรบนิรโทษกรรม เข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมสภา มาถึงวันนี้การชุมนุมก็ได้ดำเนินมาเป็นวันที่ หก แล้วค่ะ
ในส่วนของบรรยากาศการชุมนุมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาในวันนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นไปอย่างสงบค่ะคุณผู้ชม โดยพี่น้องชาวกทมที่มาใช้สวนสาธารณะแห่งนี้ในการออกกำลังกาย ก็ยังคงสามารถออกกำลังกายได้ตามปกติ นอกจากนี้แล้วในส่วนของผู้ชุมนุมยังมีโอกาสได้ร่วมออกกำลังกายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงคุณลุงปรีชาเอี่ยมสุพรรณถึงนโยบายหรือว่าทิศทางที่จะก้าวต่อไปกับการชุมนุมในครั้งนี้ค่ะแต่เราก็เห็นแล้วอย่างวันที่เจ็ดที่ผ่านมาคือประชาชนมาในจำนวนน้อย
มันเราก็ต้องใช้เวลาที่จะแจ้งเตือนชักนำเขาด้วยใจถึงใจไปเรื่อยๆถ้าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จของเราเพื่อชาติบ้านเมืองเราก็สำเร็จได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันและที่เราทำนี่ไม่ใช่ทำสิ่งยากหรืออันตรายอะไรทำสิ่งง่ายๆด้วยความรักสามัคคีต่อกันคิดถึงชาติเป็นสำคัญก็จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะ ชำระล้างแผ่นดินให้พ้นจากความชั่วความเลวทั้งปวง
จากนี้ไปเราจะก้าวกันไปยังไงคะ
เราก็ก้าวไปด้วยสันติอหิงสายิ้มแย้มแจ่มใสรวมหมู่รวมพวกมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นและพร้อมกับตะโกนว่าเราไม่เอา ระบอบทักษิณเวลานี้นะถ้าคนในชาติทุกคนรู้ว่าระบอบทักษิณเป็นภัยต่อ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขซึ่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านได้พิพากษาตัวทักษิณเองเลยสมัยก็เป็นหัวหน้าพรรคไทยรักไทยและพรรคพลังประชาชนว่า พรรคเขาเนี่ยเป็นภัยต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและอยากจะฝาก บอกพวกเราทุกคนเนี่ย ว่าพระสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้ารัชกาลที่หกท่านประพันธ์เพลงไว้เมืองกังวลเมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่เอ่ย แล้วเมืองใดไม่มีทหารไม่นั้นไม่นานเมืองนั้นเป็นข้า เพราะฉะนั้นก็ฝากน้องๆในกองทัพว่าขณะนี้เราจะปล่อยให้โจรเนี่ยเกาะกุมชาติบ้านเมืองอยู่อย่างนี้หรือ
ค่ะสำหรับทางด้านของชาวกองทัพธรรมบางส่วนนะคะ ก็ได้เริ่มทยอยเข้าพื้นที่เพื่อเปิดโรงครัวนะคะ แจกอาหารมังสวิรัติให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่ได้เข้ามาร่วมชุมนุมค่ะ โดยตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ ก็ได้เริ่มทยอยตั้งเต็นท์บริเวณหน้าสวนหันษาและศูนย์เยาวชนลุมพินีค่ะ นอกจากนี้แล้วหน้าที่หลักของชาวกองทัพธรรม ก็จะเป็นการเก็บขยะ และดูแลทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบของการชุมนุมค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงป้าต้อยปลุกขวัญกันค่ะ
เรามา งานนี้นะคะจากการที่เราได้พูดคุยกันนะคะว่าเราจะต้องลงพื้นที่ เมื่อสองวันที่แล้วนะคะ ก็ท่านให้พวกเรามาลงในฐานะที่เราต้องมาทำอาหารจากการที่ส่งอาหารให้กับทีม ที่เข้ามาก่อนที่สนามหลวงนะคะวันละสิบหม้อข้าวห้าแกงห้า แล้ววันนี้เราต้องมาลงเองนะคะนะคะเพื่อปักหลักพักค้างให้กับพี่น้องที่เขาอยู่กันมายาวนานตอนนี้เราก็มีแม่ครัว กับพ่อครัวนะคะ จากสันติและสาลีอโศกนะคะมาช่วยกันแล้วก็ทยอยกันมาค่ะเรามาตั้งครัวกันเมื่อวานนี้เราก็ยังฉุกละหุกอยู่ยังทำอะไรได้ไม่มากอาหารก็ทำมาจากสันติอโศกเป็นหม้อๆแล้วก็มาแจกพี่น้องเขาเห็นเราเขาก็รู้สึกว่าดีใจประทับใจแม้แต่คิวมอเตอร์ไซค์นะคะเมื่อวานนี้มีคนนั่งมอเตอร์ไซค์มาก็มาเล่าให้ฟังว่าโอ๊ยกองทัพธรรมเข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาแล้วบรรยากาศการแจกอาหารเมื่อวานนี้ตั้งแต่บ่ายสองโมงสี่สิบนะคะก็เป็นบรรยากาศที่ดีที่พี่น้องพี่พี่น้องพันธมิตรแล้วก็พี่น้องพวกเรา แล้วก็หลายๆกลุ่มนะคะก็มาขอร่วมแจกอาหารกับเรานะคะก็อาหารหมดประมาณทุ่มเศษๆเราก็ผัดกันเดี๋ยวนั้นนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะก็ทานกันเขาดีใจค่ะที่ที่เราเข้ามานะคะตรงนี้เราก็จะมาทำหน้าที่บริการเรื่องของอาหารเรื่องของขยะนะคะตอนนี้ทีมขยะยังมาไม่ถึงนะคะแล้วก็ทีมสื่อก็ยังมาไม่ถึงแต่ว่าอาหารเรามาก่อนเราก็มาอยู่กับเต็นท์ของเฮียบุ้งนะคะซึ่งเขาก็ ยินดีให้เราอยู่ด้วยเมื่อวานนี้เป็นการที่เอื้อประสานกันน่ะนะคะเขาก็แจกเนื้อสัตว์ไปเราก็แจกมังสวิรัติไปก็ในภายในเต็นท์นี่ก็อบอุ่นนะคะนะคะพึ่งพาอาศัยกันขอบคุณค่ะ
ในส่วนของพี่น้องประชาชนที่มาร่วมชุมนุมแล้วปักหลักพักค้างอยู่ที่นี่นะคะ ก็เดินทางมาจากทั่วประเทศค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีในปริมาณที่ไม่มากเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา แต่พี่น้องทุกคนก็มาด้วยหัวใจที่มีความรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ รวมทั้งพี่น้องประชาชนที่มาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะแห่งนี้ หลาย ๆ ท่านก็ได้ให้การสนับสนุนการชุมนุมในครั้งนี้ด้วยค่ะ แล้วพอเห็นกลุ่มผู้ชุมนุมมาชุมนุมที่นี่มีเป็นการรบกวนยังไงหรือเปล่าคะ
เออตรงนี้ผมยินดีมากเลยครับ เพราะณเวลานี้เป็นเวลาที่โจรเนี่ยมันครองเมือง ประชาชนต้องเข้าใจตรงนี้ ฉะนั้นผมยินดีฮะ เต็มที่ เรามีแรงเราช่วยแรงออกแรง เราไม่เรามีทรัพย์เราเอาออกมาช่วยผมมีหน้าที่ส่งเสบียง ให้กับกองทัพ ประชาชน คือหน้าที่ของคนไทยทุกคนไม่ใช่ผมคนเดียว สงสารประเทศไทยนะ คือทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ประชาชน หน้าที่ของประชาชน ประเทศชาติเราเดินไปข้างหน้าได้ก็ขึ้นอยู่ที่ประชาชน เสียง The Voice of the Nation เสียงประชาชนคือเสียงสวรรค์ แต่ทุกวันนี้ประชาชนยังไม่เข้าใจยังปล่อยให้โจรมันครองเมืองกันอยู่เนี่ย น่าสงสารมากเลย แต่ผมก็ยังสรุปว่าธรรมะย่อมชนะอาธรรม ฝากไปถึงทักษิณด้วย คนเราจะมีแสนล้านหมื่นล้าน มันก็ทานสามมือ นอนก็กระดานสามแผ่น ตายก็เชิงตะกอน เหลือแต่ชื่อเสียงที่คุณจะสร้างเอาไว้ มีประโยชน์อะไรหรือครับ มีเงินเยอะๆแล้วทำไมหรือครับ ไม่มีความสุขที่แท้จริงเลย ถูกไหมครับ
อามาปักหลักพักค้างตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อมาตั้งแต่วันที่สามคือเขาบอกว่าวันที่สี่นั้นจะ คือเขาจะ อะไรแก้รัฐธรรมนูญหรืออะไรอันนั้นความไม่ชัดเจน
ค่ะ
แต่พวกเราเมื่อชาติต้องการนะคะ มีปัญหาอะไรเราก็ขึ้นมาทันทีเราเป็นคนใต้ค่ะ
อ๋อมาจากที่ไหนคะเนี่ย
ที่แล้ว นครศรีธรรมราชค่ะ
มากันเยอะไหมคะ
ก็ ก็ก็ก็คิดว่าเยอะก็ได้นะคะนะแต่ว่าไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะคะทางนี้ก็มีเต็นท์บางนู้นก็มีเต็นท์ค่ะแล้วก็บางส่วนก็กลับไปบ้างแล้ว ค่ะ
นี่คือชาติต้องการเรามาก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะพวกเราทุกคนน่ะ ตั้งใจไว้แล้วจะปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ
ค่ะ
อะไรเกิดขึ้นกับประเทศชาติพวกเราไม่ยอมแล้วค่ะ นะคะนะเพราะตอนที่มาอยู่พันธมิตรร้อยเก้าสิบเก้าวันเราก็อยู่ตอนมักขวานร้อยห้าสิบสามวันเราก็มา
ค่ะ
นะคะมาด้วยความรักมาด้วยความศรัทธากล้าหาญและก็ความรักค่ะ คือเรารักประเทศชาติเรารักในหลวงรักพี่น้องคนไทยทุกคนรักลูกหลานทุกคนที่เป็นคนไทยที่เป็นคนดีนะคะส่วนคนไม่ดีก็ให้มันกลับใจซะเถอะ นะไอ้ไอ้มองเห็นต้องใช้ปัญญาทำกันบ้างไม่ใช่ว่าเออนึกพอใจอย่าทำเรื่องอื่นแก่เหินนึก ความโลภความโกรธความหลง นั่นเป็นสิ่งที่ว่า เป็นตัวอันตรายสำหรับชีวิตคนนะคะเราอยู่
ค่ะอืม
เศรษฐกิจพอเพียงตามในหลวงพระองค์ท่านตรัสไว้
ค่ะค่ะ
แค่นี้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับการชุมนุมของกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณนะคะในวันนี้แม้ว่ายังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆค่ะแต่ก็มีเป้าหมายและก็จุดยืนที่ชัดเจนที่จะโค่นล้มระบอบทักษิณให้สิ้นซากไปจากแผ่นดินไทยค่ะซึ่งในเรื่องนี้นะคะทางคณะเสนาธิการนะคะก็ได้ประกาศจุดยืนไว้อย่างชัดเจนค่ะว่าจะไม่มีการปิดกั้นมวลชนแต่อย่างใดแต่หากมวลชนกลุ่มไหนนะคะมีเป้าหมายและก็จุดยืนเดียวกันสามารถมาเข้าร่วมชุมนุมได้ที่สวนลุมพินีแห่งนี้ค่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะทีมงานทุกคนก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมที่นี่มีความเคลื่อนไหวน่าสนใจอย่างไร เราก็จะได้รายงานให้กับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้รับทราบค่ะ วันนี้เราสองคนพร้อมกับทีมงานทุกคนขอลาไปก่อนเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ค่ะ ค่ะเจริญธรรมค่ะ